สาม นาทีต่อจากนี้ เราจะได้รู้กันว่า DeFi อ่ะมันทำเงินกันยังไง <laughs> สวัสดีครับภูมิ FinInTouch นะครับวันนี้มาอยู่กันเหมือนเดิมนะครับกับ three Minutes with FinInTouch ตอบทุกคำถามบอกเล่าทุกความสนใจเกี่ยวกับโลกการเงินการลงทุนให้สั้นกระชับเข้าใจง่ายภายใน สาม นาที วันนี้นะครับภูมิเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำว่า DeFi แล้วก็รู้มาบ้างแล้วว่า DeFi เนี่ยมันเป็นยังไงผลตอบแทนมันดีอะไรยังไง ทุกคนเนี่ยก็คงยังจะสงสัยบ้างแหละว่ามันทำเงินยังไงนะทำไมผลตอบแทนมันสูงจัง วันนี้เนี่ยภูมิจะพาทุกคนไปรู้จักกับ DeFi ให้มากขึ้นนะครับเราเนี่ยจะได้มั่นใจนะครับว่าสินทรัพย์ที่เราจะเอาเงินเนี่ยไปฝากไว้ให้เขาไปทำกำไรเนี่ยเขาทำกำไรได้ยังไงเอาเงินเราเนี่ยไปทำอะไร ถ้าไม่อยากจะเสียเวลานะครับไปดูกันเลย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับทุกคนเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนมาเป็นดอกเบี้ยใช่ไหมดอกเบี้ยของธนาคารเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นแหละครับแต่ถ้าสมมุติเนี่ยเอาเงินก้อนเดียวกันเนี่ยเอาไปฝากไว้ใน DeFi เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันเนี่ยจะได้ผลตอบแทนตั้งแต่ สิบสองถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโดยที่ไม่ต้องรอทั้งปีนะครับดอกเบี้ยเนี่ยเดินตลอดทุกวินาทีแล้วก็สามารถเอาเงินนั้นออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่ามันเนี่ยเอาเงินเราไปทำอะไรทำไมถึงได้ผลตอบแทนเยอะขนาดนี้โกงหรือเปล่าแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยครับถ้าลองมาคิดถึง DeFi ดูดีๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะรู้นะครับว่ากำไรอยู่ที่ สิบสองถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมเหตุสมผลมากเลยอย่างที่ภูมิเคยพูดไปในเทปบล็อกเชนนะครับว่า DeFi เนี่ยมันเปรียบเสมือนธนาคารของทุกคนเลยเพราะฉะนั้นกำไรที่ได้จากการลงทุนต่างๆเนี่ยเงินนั้นไม่ได้ตกไปอยู่ที่ธนาคารหรือไม่ได้ตกไปอยู่ที่ตัวกลางครับก็จะตกเป็นของนักลงทุนทุกคนที่เอาเงินมาฝากไว้ในการทำกำไรนั่นเองครับซึ่งอย่างที่ภูมิเคยพูดไปแล้วนะครับว่าแพลตฟอร์ม DeFi เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มไร้ตัวกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนมาคอยบริหารเงินไม่ต้องมีตึกไม่ต้องมีรถแล้วก็ค่าใช้จ่ายมากมายเนี่ยเราสามารถตัดค่าใช้จ่ายนั้นออกไปได้กำไรได้มาเท่าไหร่ก็สามารถปันผลไปให้กับนักลงทุนได้มากเท่านั้นเลยครับโดยการทำเงินใน DeFi เนี่ยครับก็เหมือนการทำเงินในธนาคารทั่วไปเลยสามารถปล่อยกู้สามารถกู้เงินสามารถเอาสินทรัพย์ไปค้ำประกันทำประกันอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับเหมือนธนาคารรูปแบบเดิมแตกต่างกันที่การทำบน DeFi เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวกลางมาไม่จำเป็นที่จะต้องมีพนักงานมาแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถูกเก็บไว้ในบล็อกเชนครับข้อดีเนี่ยก็คือสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้มีบัญชีธนาคารแค่มีอีเมลเนี่ยก็สามารถทำธุรกรรมต่างๆเหล่านี้ได้แล้วโดยการทำธุรกรรมบน DeFi เนี่ยที่เป็นที่นิยมแล้วก็ทุกคนเป็นที่รู้จักคุ้นชินกันมากๆเนี่ยจะเรียกว่า yield farming นะครับเข้าใจง่ายๆก็คือการทำฟาร์มนั่นเองครับโดยการทำฟาร์มเนี่ยนะครับก็คือการเอาเงินเนี่ยเข้าไปฝากไว้ในฟาร์มนะครับโดยที่เงินนี้เนี่ยเจ้าของ Exchange เนี่ยก็จะเอาไปเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับ Exchange นะครับเพราะว่าในการทำแพลตฟอร์ม DeFi เนี่ยก็จะมีบริการที่จะให้ User เนี่ยสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนเงินสกุลต่างๆกันได้โดยที่ไม่ต้องมี Market Maker นั่นเองครับโดยที่เจ้าของเนี่ยนะครับจะต้องมีเงินเนี่ยเก็บไว้ในระบบของตัวเองจำนวนมากเลยครับพอที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนกันได้โดยที่ไม่ต้องทำ Market Maker เนาะซึ่งผลตอบแทนที่ทุกคนจะได้รับเนี่ยพูดเลยว่าต่ำๆจะอยู่ที่ประมาณปีละ สิบสอง องเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าการฝากไว้ในธนาคารมากเลยใช่ไหมครับสำหรับภูมิแล้วนะครับวงการ DeFi เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีเงินเย็นแล้วก็อยากจะลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่สูงนะครับตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับวงการ DeFi เติบโตขึ้นกว่า หกสิบ เท่านะครับซึ่ง หกสิบ เท่านี้เป็นเพียงเงินลงทุนที่ลงทุนโดยรายย่อยเท่านั้นนะครับในปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีรายใหญ่แล้วก็สถาบันการเงินเนี่ยเข้ามาสนใจลงทุนใน DeFi แล้วซึ่งสำหรับภูมิเนี่ยภูมิคิดว่าวงการ DeFi จะโตขึ้นไปได้อีกไกลเลยครับแต่ยังไงการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับผู้ลงทุนเนี่ยควรที่จะศึกษาข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจอย่างละเอียดรอบคอบนะครับที่สำคัญเลยก็ต้องใช้เงินเย็นในการลงทุนนะครับเงินที่ต้องใช้ด่วนไปกู้หนี้ยืมสินขายบ้านขายรถยืมคนอื่นมาเนี่ยอันนี้ภูมิไม่แนะนำนะครับ เกินไหมอะสามนาที เนื้อหาเยอะมาก ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการเงินการลงทุนที่ภูมิจะมาสรุปให้ทุกคนฟังภายใน สาม นาทีครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย